มาให้
โอเค
ถ้าสั่งได้
นี่ฮะผลงานวันนี้
ไอ้นั่นลุงจะได้ไอ้
ไปผมว่ามีประโยชน์สำหรับประชาชน
กดบ่แล้วอยู่นี่
ขอโทษขอโทษหนูลืมไปว่าถ่าย
ต้องไปแง่ง ครับครับครับ
<laughs> ไม่เป็นไร ได้อารมณ์ได้อารมณ์ได้อารมณ์ดีครับ ช่วงที่มีประโยชน์แล้วก็ ยังนะอันนี้ยังเพราะว่า
คือว่ามีคนเข้ามาชมเฉย
ใช่ เพราะว่าอันนี้ผมถ่ายทำก่อนแล้วผมก็ไปตัด
อ๋อ
ๆอ๋อ
แล้วก็ไปฟังเสียงที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อันไหน ก็ไม่ต้อง
เราก็ไม่
ครับ
แต่อันที่ผมอธิบายแล้วเรื่องเศรษฐกิจน่ะอันนั้นผมปล่อยออกไปแน่นอน
เอา
ครับ
เพราะอันนั้นดูคอยดูเดี๋ยวตอนนี้
แต่ ได้ได้ได้
ครับ
พิมพ์เข้าไปดูปราณี แชนแนลนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ปานีชาแนลใช่ไหมครับ
YouTube ของปราณีแชนแนลแล้วก็นั่นแหละ
ครับครับ
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมได้อารมณ์จริงๆโอ้เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วฮะ นี่รอบเดียวนะฮะรอบแรกนะท่านผู้ชม ถ้าหลายเที่ยวก็คงได้หลายโลวันนี้ อย่างเงี้ยยังดียังมีคลองธรรมชาติให้หากินนะท่านผู้ชม ช่วงของแพง ช่วง อาหารแพงก็ยังได้หาธรรมชาตินะฮะ ดูแล้ว
ลองดู
คลองเลี้ยงคนคนดูแลคลองอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่คนมาเยอะนะคะ
ใช่ใช่คนจะเยอะหน่อย
เนาะ มาแทบจะไม่มีที่จอดบางที
อืมใช่แต่ก็แล้วแต่ดวง
ค่ะ
ทางเอียงออกแล้ว
ได้ได้ โอ้นี่ปลาสลิดยังไม่ได้เอาออกนะ ปลาสลิดตัวโตยังไม่เอาออก
ลืมไปลืมไป ลืมไปว่าถ่าย พูดเอาท่านมันเลย
ได้แม่มันจริงๆมันได้อารมณ์นะมันก็จะมีบางช่วงที่เราต้องไปตัดทิ้งอยู่แล้ว คือต้องพูดอย่างนี้แหละถ้าไม่ปล่อยตามธรรมชาติมันก็จะไม่ได้อารมณ์ไง
มันกดดันมันอารมณ์ใช่ไหมมีอารมณ์ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเราก็อยากได้เป็นความธรรมชาติด้วยนี่นะท่านผู้ชม นี่คือ อันแรก
วิถีชาวบ้านอย่างนี้แหละ
วิถีชาวบ้านวิถีชุมชน
ค่ะ
อ้าวดาราเราไปไหนอีกอะ
ผมไหมคะ
อ๋อเอาไปส่งตลาดเอาไป
อะไรลุงนังเลยนะ
เดี๋ยว นี่ลงเมื่อเช้านี่ เมื่อเช้าที่ไปถ่ายทำมากันนี่ตอนนี้ทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วจะไปส่งเขานะเนี่ย
โอ้โห ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขยงบานเลย
ค่ะ
นี่ขยงเยอะนะ
อันนี้ดิ
ค่ะ
อุ้ย
โอ้ขยง
เอาได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
ข้างล่างก็ใช่นะท่านผู้ชมนี่ข้างล่างนี่ นี่ข้างบนด้วยอันนี้แบ่งนี้หมายถึงว่าเขาสั่งแล้ว อันนี้
อืมโอ้แตงมีแตงด้วย
โอ้โห
แตงขายไงอะป๋า
ไม่รู้คุณยายเขา
เอ้า
เอาไปไว้ที่แผง
อ๋อ
โอ้
อันนี้ยัง
คุณยายเอาไปขาย
ยขยงได้เยอะนะกลางวัน
ค่ะ
อันนี้
กลางคืนเราถ้าได้น้อยนะ
อ๋ออันนี้ลงกลางคืนใช่ไหมคะ
<laughs> เนี่ย
ยายบัว
มีคนหาปลามาเจอกันนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยต่างคนต่างหาปลา
เขาเริ่มคุยกันแล้ว
ซื้อปากเท่าไหร่เนี่ย
ในคลอง
อันนี้เหรอคะ เท่าไหร่อ่ะหนูซื้อสองปากกับ1,000 กว่าบาท 1,400
อื
1,400
ม
ค่ะ
1,400แล้วเมื่อไหร่มาอีกเนี่ย
หนูเหรอ
เออ
หนูส่งไอ้เนี่ยสั่งไปทาง จังหวัด
ออนไลน์มัน
เขาจะส่งมาให้เลย แล้วเขาก็จะส่งมาให้ถึงที่เลย
ฮะ
อื
เนี่ย
ม
สั่งมาจาก
ปากละพันฝ่าเหรอ
สองอัน
สองอันพันฝ่า
แต่มันยาวนะคะ
ยาวที่เท่าไหร่
กี่เมตร
ยาวเรามาตัดครึ่งได้
ยาวข้ามได้เลย
ข้ามเหรอ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตัดครึ่ง
ก็ประมาณ 100 เมตร
อันนี้หนูแบ่งครึ่งได้3 อัน
ได้สามอันเหรอ
โอ
ค่ะ
้
โอ้ยาวยิ่งดีใหญ่เลยลุงชอบ
ยาวเนี่ยค่ะนี่ยิ่งยาวยาวข้ามได้กลับมาอย่างนี้ได้อีก
อื ม อืม
มันได้3
อืม
ถ้าจะเอาเป็นไอ้นี่ตาข่ายอย่างนี้ต้องเอาตาข่ายใส่ปลาขยงต้องตาข่าย3
แล้ว
เซน
ก็นี่ก็3 เซน 3 เซนใช่ไหม
3 เซนครึ่ง 3 เซน
เนี่ย 3 เซน
อืม
ครึ่งนะ ไอ
ขนาด
แล้วเมื่อไรมาเนี่ย
พวกหนูนะ
เออ
โอ้โหแล้วแต่ว่างอ่ะ วันนี้เขาหยุดงานเพิ่งได้มา
หยุดงานพอดีครับ
แล้วว่างมา เอา ออกตังค์มาให้ลุงก่อนได้ไหม
ฮะ โอ้ยอันนั้นนะมันไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
เนี่ยบ้านลุงอยู่เนี่ย
ไอ้ตรงช่องนั้นใช่ไหม
เออตรงเครื่องตรงนั้นแหละ
หนูเคยเดินเดี๋ยวได้เดี๋ยว
ปาก
นี่
หนูในนี่หนูสั่งให้
ปลาสลิดปลาสลิดครับ
เอา3 เซนใช่ไหม
3 เซน
เดี๋ยวหนูจะบอกไอ้นี่ให้
เขาไอ้ ทำทุ่นเสร็จเลยใช่ไหม
ค่ะทำเสร็จเรียบร้อยเรามาใส่เลย
เขาทำมาให้หมดเลยครับ
โอเค
เรามาใส่ได้เลย
ปลาสลิด
เออตะกั่วกลมใช่ไหม
ค่ะ
โอเค จะได้ ไอ้นั่น
แต่นานหน่อยนะ
ฮะ
นานก็ไม่เป็นไรหรอก
อย่าถึงเดือนนะ ปลากำลังติดดีเนี่ยอยากจะ
<laughs>
ครับ
ได้สัก
เออใช่
น้ำเยอะ
โอ้ยมา
ใช่
กำลังติดดีครับ
เจอกันในนี่ช้าสิ
กำลังติดดี
ครับ
มาสั่งช้าเกินไปอ่ะสิ
ก็ไม่เจอกันนะ
อืม
ก็นั่นแหละเมื่อวานก่อนนั้นหนูก็มา
สิ นั่น มาก็ไม่ได้เจอไม่ได้
ฝนมันตกเลยรีบ
อืม
รีบกลับ
ค่ะ
เมื่อ 2-3วันเนี่ยนะ
เมื่อวานฝนตกเลยรีบกลับ
ลมแรง
ลงสองครั้ง
อืม อืม
ไม่มีปัญหาถ้าไอ้นี่ได้อะถ้าหนูได้หนูเอามาให้
โอเค
ถ้าสั่งได้
เนี่ยผลงานวันนี้
ไอ้นั่นลุงจะได้ไอ้
นี่ลงเมื่อเช้านี่ เมื่อเช้าที่ไปถ่ายทำมากันนี่ตอนนี้ทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วจะไปส่งเขานะเนี่ย
โอ้โห ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขยงบานเลย
เอออันนี้ดิ
ค่ะ
นี่ขยงเยอะนะ
ค่ะ
อุ้ย
โอ้โหขยงนะ
เอา ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
ข้างล่างก็ใช่นะท่านผู้ชมนี่ข้างล่างนี่ นี่ข้างบนด้วยอันนี้แบบ
โอ้โห
โอ้แตงมีแตงด้วย
อืม
แตงขายไงอะป๋า
ไม่รู้คุณยายเขา
เอ้า
เอาไปไว้ที่แผง
อ๋อ
อันนี้
โอ้ย
คุณยายเอาไป
ยัง
ขยงได้เยอะนะกลางวัน
ขาย ค่ะ
อันนี้
กลางคืนเราจะได้น้อยนะ
อ๋ออันนี้ลงกลางคืนใช่ไหม